ตอนนี้เราอยู่ที่หัวหิน หัวหินเรามาที่โรงแรมใหม่ครับ
หินมาอีกแล้ว
เรามาที่ไหนตอนนี้
มาริออต
มาริออต เราไม่เคยมาเลย
ป้าเราถ่ายรูปตรงนี้
เขาบอกว่าเป็นโรงแรมเด็กที่ดีที่สุดในหัวหินเลย
หัวหินมารีออ
นี่ ตอนนี้เรารอห้องอยู่ เช็คอินเสร็จแล้ว ห้องยังไม่เสร็จ
อยากไปคิดค่ะ
เรามาเดินเล่นรอก่อน แล้วเราไป Kids Club กัน ไปเราไป Kids Club รอก่อน เบลรู้เหรอทางไหนครับ ไม่รู้ปาก็ไม่รู้เหมือนกัน เข้าไปทางไหน มารู้เหรอไปทางไหน Kids Club ไม่รู้ครับ ตามหมาม้าไป
ว้าว
เฮ้ย อันนี้มันคือที่ล่องแก่งพี่ก้าใช่ไหม
ปลาก็ ปลาก็
มันที่ล่องแก่งนี่ไงมันจะลอดตรงนี้มา แล้วตอนเย็นเรามาล่องแก่งกัน ไปทางไหนเนี่ย
มา
ทางนี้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  นี่ไงเบอร์14 Kids Club ถ่ายได้
ยังมีป้ายอยู่ ไปตามหา Kids Club กัน
ใหญ่ เดี๋ยวเขาเล่นน้ำ
มีถูก
อ๋อเพื่อเสร็จเป็นอย่างนี้เหรอ อ๋อ
เป็นยัง
อ๋อ มันก็เชื่อมไม่ได้เลยเหรอ
เออมันก็เชื่อม
เชื่อมแบบไอ้
เล่นมา
อ๋อใช่
ใช่สองคน
เขาเราห้องอะไรนะ
ห้อง terrace ห้อง terrace
ห้อง toilet คือชั้นบนหรือเปล่า
ไม่ห้อง terrace คือชั้นล่าง
ไหนเบล ขยับตัวได้หรือมันเป็นคลิป เป็นวิดีโอ ไม่ต้องยืนนิ่งก็ได้ ไม่ถ่ายรูป
อย่าไอ้นี่
ไปต่อไปหา
ที่ขัง
Kids Club เบลต้องใส่แว่นดำๆเบลมันร้อนใช่ไหม
ที่นี่มันใหญ่มาก
อันนี้เขาบอกว่า adult pool เป็นสระผู้ใหญ่
และที่นี่มันใหญ่มาก
ใหญ่มากเลย เดินเข้าไปลึกมากเลยเนี่ย ยังไม่ถึงเลยไหนดูสิ ถึงหรือยัง เฮ้ย อันนี้มันเป็นที่เอาไว้ทำไมตี คล้ายๆที่ตีแบดเลย เขามีให้ยืมไหมไม่รู้
ไม่ก็อยากนี้แล้วนะ
เขาสไลเดอร์ลง เขาเอาหน้าลงเลยใช่ไหม อย่างนี้เลยใช่ไหม โอ้โห ใช่
โอ้ขนาดตรงนี้
โอ้โห ตรงนี้เป็นโซนเด็กแล้วเรามาเล่นกันตอนเย็น
เนี่ยห้อง terrace เป็นอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อันนี้มีสระว่ายน้ำ อะไรครับ นี่ไงเราดูสิ Kids Club ไปทางไหน นี่ไง Kids Club
ไปทางนู้น
ไปทาง beach อ๋อ นี่ไง เจอแล้วครับ นี่ไง Kids Club เจอแล้วทางนี้ Kids Club เอาเข้าได้ไหมครับ เอาเข้าได้ปะไปเล่นรอปะ อยู่นี่นะครับ Kids Club เข้าไปเลย
เจอแล้ว
เจอแล้วเราอยู่ใน Kids Club แล้ว ดูสิมีของเล่นมีอะไรบ้างพี่ก้า มีทีวีอันนี้มีเครื่องเกม แล้วก็มีครัวอยู่ตรงนู้นมีของเล่นนี่อะไร ของเล่นนะครับก็เดี๋ยวเรารอห้องเราเล่น Kids Club รอก่อน อันนี้ที่นอนเหรอมีที่นั่งนี่ที่นั่งครับ นี่ที่นั่ง โอ้ยเดี๋ยวฝากแว่นปลาไว้ไหม โอเค เบเบล ตอนนี้เราได้ห้องแล้วนี่อันนี้มีไอติมแจกฟรีด้วยอันนี้เป็นรสอะไรครับ
รถสีเขียว
รสกีวีเรียกว่ารสกีวี
สีเขียว
ใช่สีเขียวกีวีเดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปที่ห้องพักกันแล้ว สวัสดีครับ
ไอติมด้วย
ห้องเราอยู่ชั้นไหนนะเดี๋ยวไปดูกัน เราอยู่ชั้นไหนพี่ก้าห้องชั้นไหน ชั้นหนึ่งเหรอ เขามีรถกอล์ฟบริการในโรงแรมด้วยเพราะว่าโรงแรมมันใหญ่มาก ถ้าเดินก็เหนื่อยเลย
มันละลาย
มันละลายต้องรีบกินครับ
มันละลายบาเซ่ข้างหลัง
ชั้นสองเหรอนี่มันชั้นหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย
จะไปขึ้นเขาว่าเอาขึ้นมาแล้ว
อ๋อขึ้นมาเป็นชั้นสอง
โอเคมาตามชิก้ามา
ไปดูห้องกันครับ ห้อง5208ครับ
ขอสักบ่ายโมงได้ไหม
ไหนเข้าไปเลยครับ โอ้เหงื่อเต็มเลย ไปดูสิ โอ้ว้าว
อะไร
ใช่มีเตียงเสริมด้วยนี่ไงขอไว้เป็นที่นอนพี่ก้าหรือเปล่าเนี่ยเตียงนี้
ให้ถ่าย
ใช่ไหม เบล
ช่วยหน่อยป้า
ช่วยเนี่ยไปป้าถือแว่นให้ครับ โอเคอุ้ย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวป้าเก็บให้
โอ้โห ห้องเล็กมาก
ห้องใหญ่
ห้องใหญ่แล้วเออ
ก็สวยอยู่นะ
ไหนโอ้มีเตียงด้วย
ที่นี่ขออะไรก็ไม่ได้อะ
โอ้นี่ไง มีระเบียงเปิดออกไปเจอที่เล่นเลยเนี่ยที่เล่น น้ำเนี่ยโซนเด็กพอดีเลยเล่นเสร็จก็เข้าห้องได้ง่ายเลย
อืมเออ
สบายเลยใกล้
สบายเลย
มีเตียงเสริมด้วย
เราเข้าตรงนี้เลยก็ได้
พี่ก้า ไปดูห้องน้ำสิ ห้องน้ำมีอะไรมั่ง ไปดูห้องน้ำกัน
เข้าตรงนี้ก็ได้
ว้าวห้องน้ำไหนอ่างอาบน้ำอยู่ไหนครับ
ไม่มีอ่าง
ไม่มีอ่าง แต่ว่ามี rain shower ให้ ไม่มีอ่างอาบน้ำเบลแต่ว่ามี สระว่ายน้ำมีที่เล่น
ตู้ไอ้ตู้ไง
มีสไลเดอร์เด็ก
อ้าวทำไมเขาล็อกไว้
เดี๋ยวเราแป๊บนึงเราไปเปลี่ยนชุดแล้วเราก็ไปเล่นน้ำกัน4 โมง
ล็อกไว้
ลืมกด
นี่ไงเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำแล้ว ห้องเราเปิดออกไปก็เจอ สระว่ายน้ำเลยครับ
โอ้บาเบลมาเล่นชิงช้า
นี่
ไปโน้ตบุ๊กกันดีกว่า
ถ้าเปิดออกไป ใกล้มากเลยใช่ไหม เราก็ลงไปเล่นน้ำได้เลยตรงนี้ ตอนนี้ไม่มีแดดแล้วไปเล่นได้แล้วไม่ร้อนแล้วครับ เบลออกมาเร็วครับมาเร็วไปพี่ก้าไปแล้วแม่ใส่รองเท้าไปเลย นี่เดินไปเลยนี่มันถึงอยู่แล้ว ตรงนี้ก็มีสไลเดอร์เนี่ยพี่ก้านี้มันลึกกี่เมตรดูก่อน อ๋อ 0.9 นี่พี่ก้าเล่นได้นี่รถเบลเล่นอันนี้หรือเปล่าสไลเดอร์นี้ มีเบลไหมข้างใน
ไปดูเบลก่อน
อะไรนะ ลงไหมลงได้ไหม
เย็นนะฟ้าลงมาเร็ว
รถเบลลงสไลเดอร์ดูอันโน้นสีขาวหรือเปล่าข้างหน้า
พี่ก็เห็นเบลลงใส่
หรอเบลลงเองเลยเหรอ
เบลลงสีขาวใช่เบลลงกับม้า
ไหนไปดูซิ อ๋อ งั้นเดี๋ยวเบลก็เดินมา ไปดูซิ โอ้โห อันนี้พี่ก้าก็เล่นได้เร็วอยู่ ไปหาดูซิเบลอยู่ไหน นี่ไงอยู่นู่นเบลอยู่นู่น นี่ไงเบลมาแล้ว เบล อ้าวสไลเดอร์นี้ไม่ลื่นเหรอ เบลลงเองได้สิงั้นใช่ไหม
เราลงเองได้
อ๋อไหนพี่ก้าลงเองสิ ไหนนี่ไงพี่ก้าน้องลงเองแล้วเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม โอ้โหเบลลงมาแล้ว มันเร็วหรือเปล่าเบล อันนี้เบลยืนถึงไหมครับ ยืนถึงไหม มาจับมือป๊าป๊า เอ้ายืนถึงนี่นาโอ้
มาถึงคอเลย
ถึงคอเลยใช่เราดูพี่ก้านะพี่ก้าใส่แว่นลงมาด้วยเนี่ยพี่ก้าเห็นไหม เอ้าถ้าพี่ก้ามันไหลลงมาแล้วเนี่ย ไม่ลึกเบลยังยืนได้เลยเห็นไหมไม่ลึก เท่าคอของเบลเกือบเลย <laughs> ถึงคอแล้วเกือบถึงปากแล้วเบล
มันเปรี้ยวกว่าเมื่อกี้
เอาเหรอเลือกขึ้นด้วยเหรอ นี่ว่ามันเข้ากันนะ
ไปแล้วครับไปดูซิ เราไปทางขึ้นสไลเดอร์มา ก็ขึ้นมาเร็วครับ
ขึ้นอยู่
นี่ไง ไหนโอ้โห น้ำแรงมากเลยเนี่ยมันจะเร็วอะเนี่ย เดี๋ยวป๊าไปรอข้างล่างนะโอเค
โอเคไปรอ
เดี๋ยวเจอกัน พี่ก้าลงมาเลยครับ ลงมาเลย โอ้ยโอ้ยเร็วมาก
ไม่ค่อยเร็ว
ไม่เร็วเหรอ เร็วมาก
มาลองไปเล่นดิพี่ก็ลองข้างล่าง
แต่มันสนุกใช่ไหมมันเร็วมากใช่ไหม
มาลองไปเล่นดิพี่ก็
เดี๋ยวป้าตาและป้าเล่นบ้างโอเคไหม อันนี้เป็นโซนมีสไลเดอร์เราขึ้นไปดูกัน เอาขึ้นไปเลยครับ อันนี้มันเป็นเรือเนี่ยมันเป็นเรือ เวลาเดินต้องระวังนะพี่ก้าเดี๋ยวมันลื่น ขึ้นไปอีกเหรอ ไหนเบลเบลอย่าเพิ่งครับรอก่อนไหน
แต่ป้าห้ามลง
เขาบอกว่าห้ามน้ำหนักเกิน40นี่ใช่ไหมเขาเขียนนี่
เราต้องวนไปลงตรงนู้นอะ
ห้ามเกิน40กิโลคือให้แต่เด็กเล่นแต่ป้าต้องลงไปรอข้างล่างโอเคเดี๋ยวไปเจอข้างล่างครับ
ป้าต้องไปลงตรงนู้น โอเค
ไป พี่ก้าพาน้องลงไปด้วยบ๊ายบายเดี๋ยวเจอข้างล่าง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไหนใครจะลงเอาเบลลงไปแล้วเหรอโอ้ยเอ้ยมันลงมาพักจุดหนึ่งก่อน ไหนพี่ก้า พี่ก้าโนเบล เฮ้ไปลงต่อเลยครับอีกชั้นหนึ่ง ใครลงมาแล้วพี่ก้าลงมาแล้วโอ้เร็วมากเลยเดี๋ยวรอเบลไหนเบล เบลมาหรือยังครับลงมาเลย โอ้โอ้หมุนเลยหมุนเลยโอ้